Hello โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับต.เติ้ล โคตรชิลอ่าวันนี้ก็จะมาตอบคำถาม Q&A ที่เหลือนะครับผมคืออ่าช่วงนี้ผมยังไม่ค่อยว่างไงเพราะว่าเหลือตอบคำถามที่บอกเอาไว้นะว่าจะตอบคำถาม YouTube คลิปแยก อีกคลิปนึงนะเพราะว่ายังมันยังไงอ่ะมันเดี๋ยวพอรวมคลิปกันเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะมันอาจจะทำให้คลิปมันดูน่าเบื่อได้นะก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมก็เดี๋ยวไปเริ่มที่คำถามแรกเลย คำถามแรกถามมาว่าลุงตู่กับธนาธรชอบใครครับ อ๋อคำถามนี้ ไม่ต้องแบบตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะก็ต้องชอบธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
นายธนาคร
นายธนาธร
นายธนาธร
เรียกไงก็เรียกไม่ถูกเออเดี๋ยวผมขอตัวช่วยหน่อยครับอ่าชื่อที่ถูกต้องคืออะไรนะครับ
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ ชัดๆนะคะ
อ๋อครับผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอ่านั่นแหละคือคนที่ผมเลือกนะครับผมลุงตู่กูไม่เลือกหรอก คำถามต่อไปหนังไทยกับหนังสากลนะครับผมก็ อ่าหนังสากลก็พวกไอ ภาพยนตร์ต่างประเทศใช่ไหมครับผมผมจะชอบหนังภาพยนตร์ต่างประเทศมากกว่านะคือแบบว่ามัน ซี จี อะไรอะไรมันมันดีกว่าหนังไทยนะหนังไทยผมจะชอบเป็นแค่บางบางประเภทบางจำพวกนะก็ ถ้าหนังไทยผมจะชอบพวกแนวแบบตลกตลกอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบพวกหนังไทยดามงดราม่านะแต่ถ้าเกิดหนังต่างประเทศผมชอบแอคชั่น แต่จะแต่แต่จะชอบแบบพวกฮีโร่มากกว่านะผมเป็นติ่งมาเวลนะผมพวกไอรอนแมนอะไรเงี้ยสไปเดอร์แมน แล้วก็พวกกัปตันอเมริกาอะไรเงี้ยครับคือผมชอบมาก ไปเรื่องถามต่อไปครับผม กาแฟหรือชาไข่มุกครับอ่าส่วนตัวนะครับผมผมไม่ไม่ค่อยกินทั้งทั้งสองอย่างเลยนะแต่ถ้าเกิดระหว่างสองอย่างนี้ผมเลือกกาแฟนะครับผมเพราะว่าชาไข่มุกผมไม่ค่อยกินนะ แต่ถ้าเกิดแบบ ชอบกินอะไรนอก <laughs> ชอบกินอะไรนอกเหนือจากนี้นะ ก็น่าจะเป็นพวกนมสดปั่นนะเออผมชอบกินพวกนมนะนมสดปั่นนม นมจืดนมอะไรพวกนี้ผมชอบกินแบบนั้นมากกว่าพวกกาแฟหรือชาไข่มุกผมไม่ค่อยชอบกินนะ ไปเริ่มถามต่อไปเลยนะมหนึ่งถึงมหกมาไกลไหมมหนึ่งถึงมหกผมว่าผมก็มาไกลอยู่นะเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปตอนมหนึ่งให้ดูนี่มหนึ่ง <laughs> ครับผมเนี่ยมหนึ่ง แล้วก็จะมีอ่ามสองมสามอะไรเนี่ยเนี่ยมสามมสี่ ม หก ผมว่าผมก็มาไกลอยู่นะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาไกลอยู่ผมว่านะคิดว่านะผมว่าตอนช่วงมต้นผมแบบว่ายังไงอะ ผมไม่ค่อยดูแลตัวเองนะผมเป็นคนที่เล่นกีฬาเล่นบาสเกตบอลนะเล่นแบบเอ่อ เป็นพวกกีฬากลางแจ้งนะทั้งเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ย มันก็จะแบบโดนแดดใช่ไหมมันก็จะดำนะเออพอแบบ อะไรอย่างเงี้ยพอมันก็เลยแบบ มีความลงมีความรักนะครับผมอืมพอมันเริ่มมีความรักก็เลยเริ่มหันมาดูแลตัวเองนะก็เริ่ม มาดูพงดูผิวอะไรเงี้ยแล้วก็ เริ่มจัดฟันนะก็คือจัดฟันได้ประมาณสองปีเขาก็ถอดเหล็กของผมออกเลยนะเพราะว่าคือตอนเด็กมีปมนะผมว่าเรียกว่าอ่าผมเรียนโรงเรียนวัดไงตอนประถมเรียนโรงเรียนวัดเขาก็เรียกผมไอ้เหยินไอ้ยื่นไอ้จอบอะไรประมาณนี้แบบเรียนวิชาเกษตรผมไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่ามันชอบใช้ผมมาไปขุดดินนะเพราะว่าเนี่ยเนี่ยเอ้ยเต้นปากมึงอ่ะเนี่ยเอาไปดิใช้จอบดิอะไรประมาณนี้ตอนเด็กผมก็แบบขำๆนะเฮฮาไม่ได้คิดอะไรอะพอ ล้อผมมาทุกปีทุกปีมันก็ฝังใจนะผมก็กลายเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้ายิ้มนะผมจะแบบ เม้มปากหรืออะไรแบบอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะก็คือแบบผมเป็นคนไม่กล้ายิ้มนะใช่โอเค จุดเริ่มต้นของการทำ YouTube มาจากไหนจุดเริ่มต้นนะครับผมก็คือ อ่าช่วงมสองนะอ่าคือผมได้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมอ่าเขาแบบว่ายังไงอ่ะ เขาสร้างช่อง YouTube มาก่อนอยู่แล้วนะแล้วทีนี้เขาเล่น Minecraft ไงผมก็อยากเล่นกับเขาเขาก็ชวนผมเล่นนะเล่นไปเล่นมาก็สนุกนะเล่นกันกับเพื่อนอ่ะสี่ห้าคนมันก็เลยชวนว่าเออเต้นทำไมมึงไม่ลองสร้างช่องไว้เนี่ยกูก็มีช่องนั้นเนี่ยฝากติดตามหน่อยอ่ะผมก็ ติดตรงติดตามแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการแบบเอออยากลองทำดูจะได้แบบเออแบบว่างอะไรประมาณนี้เหมือนกิจกรรมเหมือนเป็นการ challenge ตัวเองว่าตัวเองสามารถทำได้หรือทำไม่ได้นะใช่เนี่ยน่าจะเป็นช่องเก่าของผม ชื่อเก่าเป็นชื่อเติ้ลสตรีทนะแต่ชื่อใหม่ชื่อมิสเตอร์ตอเติ้ล Channel อะไรนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วคือ มีทั้งหมด หนึ่งพัน เจ็ดร้อยหกสิบ sub นะคือหวังเอาไว้ที่แค่ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะพอมันเลยก็เลยเลิกทำแล้วก็เลยมาทำช่องนี้แทนนะช่องนี้ก็คือทำไปเรื่อยๆนะผมไม่ได้หวัง sub หรือหวังอะไรผมก็อยากทำผมก็ทำนะอืมใช่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นก็คือเพื่อนคนนี้แหละเดี๋ยวจะขึ้นช่องให้ดู <laughs> นี่แหละคนนี้แหละ ปากคิ้วแบบนี้อยากโดนช้อนแกงเหรอ
อะ
พ่อมึงอ่ะเดี๋ยวกูถีบปาก เริ่มหายแล้วเนี่ยขนคิ้วเริ่มมาแล้วพอดีเป็นคนคิ้วดกก็มาดิหูใจกากปากเก่งนี่หว่า
ที่ไหนเมื่อไหร่ ไอ้นี่มโนไปเรื่อย
โปรโมทเพลงผมหน่อย อืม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 เราเรารู้จักกันหนออืมเรารู้จักกันหนอให้เรามาโปรโมทให้อ่ะ อืมอืมไม่มีทางไม่ทำ
ในคืนที่แสนเหน็บหนาวและอีกไม่นานมันก็จะเช้า มีคนหนึ่งที่ทำให้ฉันไม่เหงาเลย และคนนั้นมันก็เป็นเธอ เพียงคนเดียวที่ฉันอยากเจอ อยู่ที่ไหนตอนนี้จะรีบไปหาเลย
นี่นะ เพลงนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพลงเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะก็ฝากเข้าไปดูกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับผม ก็นี่นะ เนี่ยเพลงเนี้ยเพลงดีๆทำไมไม่ดังไม่เข้าใจ ขอแบบเบิ่มๆคือลือน่ะ อะไรขออะไร มึงเห็นกูเป็นอะไรทำอะไรก็สั่งได้แล้วคิดว่ากูจะทำให้ไหม
จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ
เมื่อไหร่ลุงจะออกครับ ก็ผมคิดว่าทุกคนต้องเลิกจนก่อนนะคือมึงอ่ะมึงอ่ะคนถามอ่ะมึงต้องมึงต้องมีตังค์แล้วมึงก็ต้องรวยเว้ยแล้วมึงก็แบ่งน่ะทุกคนอ่ะเป็นยงเป็นญาติอ่ะมึงแบ่งให้แม่งรวยให้แม่งหมดเลย คือถ้าเกิดมึงยังจนอยู่อย่างเงี้ยแม่งก็ไม่ออกหรอกมึงเชื่อกูไหมล่ะอ่ะมึงไปดูดิ
ถ้าผมไม่สงสารคนจนนะผมไม่อยู่หรอกจริง นะไม่อยู่จริง
เห็นไหมมันอยู่เพราะอะไรอยู่เพราะว่าทุกคนยังจนอยู่ไงเออ
กูไม่สนหรอกพวกมันจะเป็นใคร แต่ที่กูสนคือมึง มึง ไม่ทำอะไรเลย
ไม่กลัวแล้วอ่ะด่าเงี้ยทำไม
มึงขึ้นเสียงเหรอฮะ หุบปาก
ผมขอโทษ
แต่มึงยิ่งอยู่กูก็ยิ่งจนไงเชี่ย
ผมขอโทษ
ชอบสีอะไรผมชอบสีสีดำแดงครับผม หลักๆนะ หลักๆก็คือดำแดงใช่หลักๆหลักๆเลยอ่ะคือดำแดงหรือสีอะไรก็ได้ที่มีสีดำเข้ามาปนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างว่ามีอะไรบ้าง อ่านี่ก็เป็นจักรยานและกระติกน้ำของผมนะครับผมที่เป็นสีดำแดงนะหมวกของผมก็ดำแดงนะครับผมถุงมือผมก็สีดำแดงเพราะว่าผมเน้นแบบดำแดงทั้งคันเลยนะครับเนี่ย อ่าส่วนนี้คือกระสอบทรายนะที่สั่งมาก็เป็นสีดำแดงนะเพราะว่าผมเน้นสีดำแดง นวมผมก็มีสีแดงนิดๆนะผมชอบแบบสีดำสีแดงอะไรพวกนี้ไงเน้นดำที่กระโดดเชือกผมด้ามจับก็สีดำแดงนะครับเนี่ย ดู เห็นป่ะสีดำแดงโคตรสวย ดำแดงสวยทุกอัน โอเคก็ชิ้นนั้นก็จะเป็นชิ้นใหญ่นะผมจะเอามาอวดไม่ได้นะก็เลยต้องถ่ายให้ดูถ้าเกิดพวกชิ้นเล็กก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกเวนะ ดำแดงกระเป๋าคาดอก ดำแดง อันนี้เน้นดำอันนี้เน้นแดงเสื้อก็ตัวนี้ครับ นาซา นาซาเก <laughs> <laughs> ก็มันก็เท่ดีนะมันก็แบบใส่เป็นแบบเสื้อ oversize นะก็ดำแดงกระเป๋าสะพายหลังแบบนี้เนี่ยแบบที่นักกีฬานักกีฬาอะไรเขาใช้หรือแบบอะไรประมาณนี้นะเนี่ย ดำแดงเหมือนกัน นั่นแหละครับคือสีที่ผมชอบก็คือพวกสีดำสีแดงนะแต่ถ้าเกิดเอาหื่นๆก็แบบสีเหยอะไรประมาณนี้นะ <laughs> สีเหยสีแสวงห่อ ว่างๆทำอะไร ว่างๆทำอะไรก็ว่างๆไม่ทำครับผมเพราะว่าถ้าเกิดทำมันไม่ว่าง ทำไมไม่ทำช่องเก่าครับ อ่าเหตุผลที่ผมไม่ทำช่องเก่านะครับผมก็คือ อ่าคือคลิปไอไอช่องเก่าอันนั้นอะช่องช่องเนี้ยช่องเนี้ย คือผมถ่ายแต่แค่หน้าจอไงไม่ไม่ได้เคยเห็นหน้าตัวเองเลยมีน้อยคลิปมากที่จะ ลงหน้าตัวเองนะเพราะว่าตอนนั้นคือผมเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกนะครับผมแล้วก็ อ่าตั้งเป้าหมาย subscribe ช่องนั้นผมหวังแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะแต่ตอนนี้มันถึงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะผมก็เลยแบบว่า หมดไฟในการทำนะเพราะว่าผมตั้งเป้าหมายไว้แค่นั้นนะผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบถึงหมื่นถึงแสนถึงล้าน sub นะคือผมมีเป้าหมายสุดที่เท่าไหร่คือคือเท่านั้นเลย หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย พอเลยแล้วก็คือไม่อยากทำแล้วก็เลยเลิกทำแล้วอยู่มาวันหนึ่งผมนอนก็เลยเฮ้ย เราอยากจะแบบว่าทำ YouTube แล้วแบบให้มันเห็นหน้าค่าตาเราอะไรประมาณเนี้ยคือเราอยากจะพูดกับกล้องมันเป็นการ ฝึกฝึกฝึกของผมเองนะผมคิดว่ามันมันคือการฝึกในการทำ YouTube แบบนี้นะคือผมเป็นคนที่ขี้เขินขี้อายนะแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็เลยมาทำช่องแบบนี้แทนก็เลยแบบว่าพยายามจะออกเอาหน้าตัวเองอะออกคลิปให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ก็เลยช่องเก่าก็เลยไม่อยากทำเพราะว่า มันเริ่มมาช่วงตอนม.ต้นไงมันก็ สุดที่นั้น พันห้าก็คือพันห้าผมก็ไม่อยากทำแล้วไงเพราะว่ามันหมดแล้วแต่อันนี้ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าคือทำไปเรื่อยๆนะทำไปจนแบบ ไม่อยากทำแล้วอ่ะก็คือมันก็ยังมีไฟมากกว่าอันนู้นนะเพราะว่าอันนู้นคือมันไม่ค่อยมีไฟแล้วไงเข้าใจปะ โอเคก็คำถามต่อไป ทำไมถึงเลิกกับแฟนครับเสียไอ้สัส
ไร้ค่า
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แหละถ้าเกิดอ่าพูดคำไหนล่วงเกินใครหรือว่าอะไรยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย